มันหยังเพิ่น
โอ้บากแท้
โอ้ยจังซี่แล้วก่อนอื่นหมักเผ็ด เผ็ดนี่ใส่โอ้ยโหดเกิน อันนี้ อืมก็แซ่บนะมากันสบายดีสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุกบ่าวลาวใต้เด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาสิพามาไหลมองเนาะหลังจากที่เฮาไหลมองแล้วแล้วเฮาสิพาไปกินปลาอยู่ดอน แต่ว่าก่อนเฮาสิไปกินปลาเฮาต้องไปหาปลาก่อน ไปไหลมองก่อนเนาะแล้วเฮาจะไปกินปลาอยู่ดอน ตอนนี้กำลังสิไปเนาะถ้าทีมงานก่อน เรามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงก่อนเนาะเขาเจ้าไหลมอง ได้อยู่ติบ่อ่ะเนาะโอเคเนาะตอนนี้เดี๋ยวสิลองลงไปไล่เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปนำ
รู้
ฮะ
รู้บ่ได้
ได้บ่
อ๋อรู้รู้
ลองอีกบาทหนึ่ง
โอ้ยไรแต่ก่อนคำหมดแล้วสิร้องอีกซะ
เอาแม่นวะเด็กก็ได้อยู่เด้สนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไป
เอ็กโตงอกตัวเดียวนี่หวะ
โอ้ยมันรู้กันยังวะ
มันรู้หวะ
รู้แล้วจ้าด้วยตีนมันยังว่ะ
ไปไป
มอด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 
เมื่อกี้มันรู้สิวะ
รู้ปะรู้
ใหญ่เติบไปเนาะ
รู้แล้วหนึ่งพอ
อันนั้นแถวนั้นเป็นวังสงวนนะพี่น้องเอ้ยวังสงวนอีกบ้านหนึ่งนั่นเป็นบ้านดอนหวด
โมเมนนะอ้าวไปพอดีหยวนอยู่ลุ่มบัววัดที่มันโตสนะ
เอาพายเฮ็ดเฮ็ดกันเฮ็ดสิมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปตัวมอ
ต้องมีจังหวะของมันนี่วันนี้
เออสุดลาย
สูงไรมันก็สิเกาะสิเหรอ
มองครับ
มองนี้เลิกสุด ลุยเลย พาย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  เฮ็ดเป็นกันไหนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสมัยตอนยังอยู่บ้านเฮ็ดเป็นอยู่ ตอนนี้ก็เป็นกัน หลายหมอง สมัยตอนยังเรียนม.ปลายนี่ว่า เคยไหลอยู่ บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็นแต่เฮ็ดเป็นอยู่ อันนี้มองเท่าไหร่นี่มองเจ็ดว่ะ มองเจ็ด มองเจ็ดแล้วป่าใหญ่มัน ต่ำมันจังรู้นะ มองมันน้อยเด้ ก่อไข่ไปหมดเนาะกันเนาะ
เนื้อตัวนี้
ตาสองเงึดอะไรสมัยเตีน ข่าวนั้นโอ้ก่อไข่บักหลายๆซะแถวนี้ อันนี้ไปมาละ
กล่องสองกล่อง
เอาสิไหลลงไปฮอดหลุมพุ่นเลยพี่น้องพูนมองคนที่เขาเจ้า กู้หมองมันจะไหลลงไปฮอดพุ่นมันอาจสิบ่ยาวดอกเพราะว่าเนื้อที่มัน มีประมาณนี้ คือบางบางบ้านนี่ บางบ่อนนี่โอ้เนื้อที่เขาเจ้ายาว เป็น เป็นกิโลพู้นก็มี บางบ้านคือแถวลุ่มพู้นลงไปลุ่มๆพู้น เขาไหลเทื่อหนึ่งนี่โอ้ยใช้เวลาบักโดนซ้ำเขาสิกู้ขึ้นมาแต่อันนี้มัน เจาะๆเนาะมันบึดเดียวมันก็ กู้ขึ้นแล้ว ติดตามเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ตอนนี้มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ประเด็นว่าโทรศัพท์ตกน้ำต้มลงนี่มาแล้วมาบเลยแหละ แห้งเลิกสำหรับแถวนี้นะ โอ้ยเสียงเสียงบ่อยากเสียงบ่ได้ พี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ได้กู้แล้วพี่น้องเอ้ย มาอยู่หอนจุดนี้มันจะได้กู้แล้ว บริเวณแถวนี้มันจะได้กู้ ตอนนี้เขาหว่านแห เห็นบ่น้อยๆได้ ขับเรือจักรสุดยอด เด็กน้อยลาวใต้หากินเก่ง ขับเรือเก่ง โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จะได้กู้แล้วเนาะว่ามาลุ้นนำกันสิได้เติมกันอีบ่เพราะว่าจะไปกินเขาอยู่ดอนเด้มื้อนี้นะพอได้เติมกันเล็กๆน้อยๆลุ้นกันยาวๆตอนนี้ได้แล้วตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> ที่พูดคิวปะเนาะคิดว่าปลาเนาะกันเนาะแม่นไผไป <laughs> เอาอีกเอาอีกบันหนึ่งไปเอาอีกบันหนึ่งพอได้เติมกันเด็กน้อยได้ขับเรือโหดบ่ล่ะ <laughs> มาทุกคนอีกหอมสองมาลุ้นนำกันต่อจะมานบ่หอมนี่หอมสองเด้อทุกคนตอนนี้ลองอีกหอมหนึ่งว่ากันอีกหอมสองหอมว่ากันนั้นหลายคนอยู่นี่เข้ามาคันมันถือหลายมันแห่งจะหลายกว่านั้นคนที่เขามาไล่หมอกอันนี้มันน้อยเดียว ไปทุกคนตอนนี้เราสิไปดอนเลยเนาะเพราะว่าได้ปลาตัวหนึ่ง
ห้างจะได้
แล้วก็
ห้างห่างหน่อยเนาะ
เตรียมอุปกรณ์อิหยังหมดแล้ว
โอ้ใส่กระตักเบอร์น้ำ
มีแต่ว่าสิไปเจอกันอยู่ดอนเลยเด้อทุกคนเด้อไปเจอกันอยู่ดอนหมดเลยพุ่นดอนนั้นพุ่นละ
พอมาตั้ง
ตอนนี้กำลังไปดอนเนาะทุกคนเพื่อสิไปกินข้าวอยู่ดอนเลยเพราะว่าไล่มองมาได้ปลามา
เอาไม่ได้นะ
กำลังตัวหนึ่งแล้วก็สิมากินข้าวอยู่ดอน
เรื่องนี้แล้ว
ใกล้สิฮอดละ
ว่า
ฮอดแล้ว
ดินไปหายได้ก็บ่หายแต่ว่าเกิดที่นะ แค่แนวดินมันแห้งเออดินมันเปียกมันจะบ่แม่น
ใส่หม่องปลาสอยได้วะเนี่ย
โอ้ผมมีของปลาซอยพุ่นนะ
เดี๋ยวนี้นี่วะ
หาเรื่องยาได้เลยนะ แต่ก่อนโอ้ยแต่ก่อนไปหมดเอา แสดงว่าดังอยู่
โอเคทุกคนฮอดแล้ว เกาะสวนโตฮอดแล้วทุกคนเดี๋ยว
ดังดังไฟบ่
หา location เอาอยู่ใส่ดีเอาอยู่ใส่มาทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะเกาะสวนโตเดี๋ยวเอามาลงมือจัดการปลาเลยอันนี้ปลาที่ได้มาอันนี้เป็นปลาบักบากเดี๋ยวเราสิมาเห็ดก้อยเนาะไปลุยเลยเครื่องยังเราก็เตรียมพร้อมมาหมดแล้วซอเก็ตออกซอเก็ตออกก่อนมีจะเข้าบ่เข้าปลาตัวใหญ่เกินมันใหญ่อะไร ย่านกินบ่หมดเราก็เอาครึ่งหนึ่งก็ได้ เอาเอาฟางหนึ่งก็ได้ เอาหมดเอาไว้หมดสองฟางละต่างแต่ว่าบัดเราซอยเราซอยแต่เปียงเดียว
ปลาเขากินอยู่เฮือนติหามาคำมาเบิ่งผล
อืมบ่เปียงหนึ่งก็จะเอาไว้ปิ้ง
ไว้เบิดก่อน
เดี๋ยวสิซอยเองเอาร่นเอาสันมัน ลืมเอาลืมวิธีเอาสันละบ่ได้เฮ็ดปลาโดนละปกติก็มาอยู่บ่กันแบบนี้
บ่
หาก็หาก็เคยมาแม่นบ่นี่คันบ่สวนแล้วบ่ได้มาเนาะ
นี่ครับ มีนก็ขาวขาว
อืม
ตาย
อันนี้กลางแม่น้ำคลองทุกคน มากินข้าวกลางแม่น้ำคลอง ทานนั้นดังเลยติ
อย่างนี้
อืมเป็นเสยเนาะ
น้ำมันไหลไป
ตัวใหญ่โพดตัวน้อยๆว่าจะเอาตัวน้อยๆบ่ต้องไปเอาน้ำมันนั้นนะ
ไปดิ
บ่ใส่หลายก็ได้นะ
เอาใช้ได้หลายแหละคือบ่น้ำฟองอ่ะ
บ่นี่ก็ได้
บ่มีน้ำกินได้บัดนี้
เออบ่เป็นหยังกินแล้วก็มื้อไปบ่แล้วเอาไปเอาไปใส่แล้วบ่ต้องใส่น้ำน้ำน้ำของมันเปื้อน
<laughs> เขาที่ใครเอาอยู่พุ่นบ่
เออเบิ่งเดี๋ยวสิซอยอันนี้มันมีดน้อยเห็นบ่อยู่หั่นเอามาให้แหน่แล้วเขาเห็นซะ
คือบ่แจก
ใส่
โอ้ แจกได้แจกได้
ใส่โคมตัวนั้นเด้
แซะภาษาเทภาษาเท
เอาเนียงนะโอ้ย
ให้บ่ให้เขาบ่แย่งให้นี่
เออเนียงมันจะพอละ
เอามันสิบ่เข้ากล่องบ่
เป็นยังดอกทายแล้วบ่มันซะ
อืม
บ่มีแต่กระเดือนั่นเว้ยปลาเล็ม
เออแต่ซั่นแหละแย่งซั่นแหละ
อืมบ่เข้าเว้ย
เว้ย
บ่ส่งเลยเด้ <laughs> เออเด้ๆๆโอ้บ่เข้าอีกแล้วมีดเนี่ย
มีดนั่นพุ่นน่ะ
ตัวใด
เอาตัวเฮานั่นดิ
เดี๋ยวมาบ่ล่ะ
เอาตัวเฮาซอยนี่ตัวปลาละซั่นดิ
แป๊บนึง โอ้ย
ให้มาตัวตัดออกได้ถูกได้สิบ่
มามา มา
อืมเขากลัวอีก
ไฟบ่เป็นหยังก็ได้เดี๋ยว อุ้ย มันคือ
ไปซะ
งามพี่ภาษายามเข้ามา มันหยังขึ้น
โว้บางเลย
โอ้ยจังซี่ ออกไปอีก
ได้ยินเสียงเบาๆบ่นะ
ก็ได้ยินมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาเพียงหาสายหูหาเจอโทรศัพท์
ออกนะไฟนะ
เอาไฟเลย
มันบ่โฟกัส
อืม
แล้วว่ากู ออกจะโดน
กันใส่อันนั้นเลยเด้อ ใส่เกลือเกลือเห็นถุงเกลืออยู่อันเห็นบ่
ใส่ข้าวใส่เกลือเลย อาหารเฟื่อนป่าก็ใส่
ได้บ่
ก็ได้
ปลามันตัวใหญ่มันบ่ต้องเฮ็ดหลายมันสิบ่แซ่บ มา เดี๋ยวเราสิเอาอันนี้ใส่ก่อนเนาะเป็นพวงกลางมัน ชิ้นส่วนที่เราบ่ได้เอามาเฮ็ดเป็นก้อยเนาะเราสิมาใส่หม้อก่อน
ทำน้อยเดียวนะ
น้ำนี่พอจ่ออยู่ โอ้ เดี๋ยวรอให้มันอันนี้ก่อนมาเนี่ย เดี๋ยวรอถ่ายอีกจักหน่อย โอเค
เออคนสิปวด
ได้แล้วโอ้ยไม่อยากตกใจกัน
แซ่
<laughs> เด้อ โอ้ยนั่นแหละจังแซ่บปลามันปลามัน
ยังใหม่ซื่อๆบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเนาะอันนี้แม่นเฮาก็ ตัวชิ้นส่วนเนื้อมันเนาะซี้นมันเนาะที่เฮาสิเฮ็ดก้อย แต่ว่าก้อยนี่แม่นเฮาสิลวกก่อนเฮาสิกินก้อยสุกเนาะเฮาบ่กินก้อยดิบ แมงไหม้ก็หลายหลายแมงไหม้นี่ มาพี่ยับเข้ามาเขียนบอก ลวกเลยเนาะ โอ้ลวกบัดนี้ อันนี้ติได้วะ
ได้ตักน้ำใส่เลย
บ่ตักนะสิสินะ โอ้หมออันนี้มันสิบ่โหดบ่ บ่โหดติบ่
บ่ดอก
ใส่เลย
บ่โพดดอก
พอแล้วพอแล้วเปื่อยได้บัดนี้
ว้าย เปื่อยวะ
ได้แล้วได้แล้ว
ถ่ายไว้เลยเด้อ
ขาขึ้นนี่
แป๊บนึง มันสิถอกน้ำใส่คือ อันนึงแม่งเองอะไร
ยังใหม่ก็ได้แท้ หมดตาย
เดี๋ยวสิถอกใส่ไหมแป๊บนึงข้างก่อน ยังดีกว่าเราสิมากินดิบ กันเฮ็ดหลายแท้นี่คิดว่าสิน้อยเดียว เดี๋ยวจังหวะที่ใส่อีก
ลองมาอีกก็ได้
โอ้ว้าว
ขึ้นลายได้บ่นี่
โอ้ยตายแล้ว
สุกแล้วมันนี่นะ
ซุปเติบ
<laughs>
บ่สุกก็ให้ฮู้ไป เอาอีกเนาะบาทหนึ่งเนาะนี่รู้สึกว่ามันยัง ยังอยากแดงอยู่
อืมแล้วโซ่นะกินทิพย์มันบด
เดี๋ยวเอาอีกบาทหนึ่ง จะหน่อยก่อน แต่อีกบาทหนึ่งพอดีเลยนะนี่
จำ
ปรุงไหมกันเอาเป็นนัวมาใส่ปรุงเลยนี่ ปรุงน้ำซุปมันนี่นะ
บ่ทันใส่
ใส่แล้ววะ
บ่
นั่นแหละ
อย่าเป็นนวดอยู่ในถุง ในถุงยาง
นี่นะในถุงยางเนี่ย นี่นี่นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นมาเนี่ยนะเบิ่งระวังเบิ่งดีๆเกลือมันมีเกลือเป็นนัวได้ อีกบาทหนึ่งแล้วก็สิแล้วเลยเลยนะเอ้ยอ่ะ เพราะ
มันสิเฮ็ดแจ่วให้กินเนาะ
เจียวเสียดซะบ่
อ้าวกินเป็นหยังบัดนี้
มือ มือสิเฮ็ดหยังมัน
เสียดแต่ก่อยตัว เออได้แล้วนี่นะ
โอ้เฮ็ดก้อยเนาะแม่นแล้วลืมไป
ก่อยได้มันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
เออได้ได้
โฟกัสอยู่บ่ฮะ
อืม ยังหนัก <laughs>
เอาพี่ ปรุงเลยได้บัดนี้นะ แต่มันคือสิหลายเอาถ้วยเอามาเออสามอันพอ แบ่ออกซะบ่อยากเฮ็ดหลาย สิบ่หมด
ข้าวคั่วใส่ดิ
ได้บ่นี่กันได้เนาะ
ได้ได้ได้
ได้
เอาใส่ไหมใส่เอาคือขวดใส่
ใส่ละข้าวคั่วบัดนี้
เขาควรอยู่ในนี่
ข้าวคั่วอยู่ลุ่มนี่ เอาใส่เอาออกมานี่นี่นี่ฟ้านี่เอาออกมาเลยหั่น
เอ๊ะเขาควร
เอาใส่ แล้วก่อนอื่นหมักเผ็ด เผ็ดนี่ใส่โอ้ย โหดเกิน อันนี้ เกลือในหนึ่งซะ เป็นหน่วยซะละ กันเออได้เดี๋ยว
นี่มัน ใส่ไปเลยก็ได้
เนาะ พอดีเลยเนี่ยอันนั้นใส่แล้วแม่นบ่
พอดีใส่แล้ว
นัวแล้วบ่ล่ะ
มันต้องมีเสียงสัก
เอาเอาปรุงคนคน
ใส่ด้วยนะ
คนดูสิเพิ่มซีมมึงนี่ก่อน
ไม่ใหม่ก็ไม่ใหม่ ผู้ใดคนคือกันเลย
จักแซ่บ
เอ้ยเราพอดี
เออได้อยู่ได้อยู่
มันดีเตรียมไม่ได้นะ
บ่ได้ดอก เมื่อไรก็มีทีมแล้ว โอ้ผักมีดเดียวอยู่ใส่
ลืมหมด
อ้าว ยังไม่เอาดูสิซอย ไม่ทำเอาภาษาเอามีดมาดู คือบอกขึ้นมาหมดเลย จะสีมันจังแมนเข้ากัน
ไม่กระไร
ไปเบิ่งหม้อต้มดูแป๊บนึงฮะ เป็นจะได้โอเคแล้ววะ โอ้ตัวนี้เสียดายเว้ย แต่แซ่บเลยล่ะนี่ อืมได้อยู่
เก็บบ่เบิด เก็บบ่ได้เบิดอะ
ได้อยู่ มามา ใส่มือนี่แหละไป โอ้ยเมียนกับเขาเขา เอาเมียงใหม่ก็พอเมียงใหม่ เอา กินเมียงใหม่ไม่นำก็บ่เป็นหยังดอก ฝนตกว่ะ
อืมบ่ตกดอก
มีของดีใส่เนาะนี่
โอ้ <laughs> ใส่ว่าหัน
นี่ของแท้
ใส่แล้วไหม ตายตายตาย
ซ่าบ่
หอม
<laughs> บ่ได้ซ่า
โอ้แมงหมกแมงใหม่ แมงใหม่กับพ่อแมงใหม่เอากินแมงใหม่ไปเลย
ส่วนส่วนสวยไปหาไปหาเจ้าที่
ฮะ
คือจะเสียเนาะ
ส่วนสวยไปหาเจ้า เออจังอันนี้
คือเก่าแล้วมันก็นำมามันนำไฟมา
เป็นหน่วย
อะไรจะว่าคือฝนตกเนี่ย
คนน้อย
ฝนหยอย
เป็นยังเป็นยังกินอย่างเงี้ยคือเยื่อนกว่านี้ เออเออ
มา มาโอเคทุกคน ได้แล้วยังแต่ต้มมาเนี่ยเบิ่งต้มดูต้มก็โอเคได้แล้วมา
ได้ได้ได้แล้ว
ลุยเลยมานี่เฮา
เออ
ตั้งตั้งถอกใส่ไว้ไว้ฝนจะมาแล้ว
ผมน่าอกใจเอ้ย
<laughs> นี่ก็เข้า
ใส่เพิ่นหน่วยไปยังจะบุกเปิด
มาโอเคเนาะกินเลยมามานี่ฝนกะสิไล่อะไรมานี่ ใส่ตีเขามา กันเอา อันนั้นปลามาหน่อยนะ
ต้มปลา
ต้มปลาใส่อู้เมียงใหม่กับพ่อเมียงใหม่
ปลาบ่ได้นะ
กินเลยกินเลย เห็ดแบบเปล่าๆ
คือมันสิหยอกตรงนี้ไหม
อืมก็แซ่บนะ มากัน
ป้า หอด
เย็นเย็น คือต้มยำบางใดเขาเย็นเลย
ตัวปากกูโอ้ยตายแล้ว
อืมแซ่บแน่นี่นะ
เสียงแต่ว่าเสียตายเลย
เอาเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิมาชิมเบิ่งเนาะ
สามกับเปิด และ
เช้ากิน
คนจีไร
พอฝนแล้วหึกินแมงใหม่ปั๊บสมแท้แม่งเอียงวะ
มันแจ๋ว
เออสมแท้กัน
มันสม
เลยตัวนี้จะปั๊บ
เสร็จฝนกันไรบาดนี้โอ้ยเอากลับบ้านเพื่อนเลยเสียดายมั้ยนี่กินได้อยู่
แมงไหนเป็นตาล
อันนี้ทีมงาน
ทีมงานก็กินเกียร์
ทีมงานซอยจัว <laughs> ทีมงานหวมกิน ฝนกระไลปะเนี่ยเฮ็ดไปเฮ็ดมากับผัดแสมเอาซื้อเนาะ
ของแท้
เน้นๆโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้เอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อ มากินแบบทรมานสุดๆ กินฝ่าวกินฟัง แถมแมงไหม้ก็บักหลายๆ ฝนก็รินมาอีก แต่ยังบ่แห้งเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง จะได้ก็กินแล้วแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้เพียงส่ำนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สบายดี